สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาพามารับชม เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เจ้าแม่กวนอิมที่สลักด้วย หินหยกนะครับ หินหยกแท้จากประเทศแคนาดาครับประดิษฐานอยู่ที่ชั้นสอง ศาลาพระหยกวัดธรรมมงคลครับ วันนี้มาชมกันนะครับ ครับวันนี้เรามาชม เจ้าแม่กวนอิมนะครับ แกะสลักด้วยหินหยกนะครับสีเขียวสวยงามมากครับ ซึ่งเจ้าแม่กวนอิมนี่ก็เป็น ปางหนึ่ง คือพระโพธิสัตว์ครับพระโพธิสัตว์กวนอิมครับ เจ้าแม่กวนอิมก็เป็น เป็นปางสุดท้ายนะครับที่เกิดมาเป็น จุติลงมาบนโลกมนุษย์นะครับ เป็นชาติสุดท้ายนะครับ มีพระนามว่าเจ้าหญิง เมี่ยงซานนะครับ ซึ่งเป็นพระราชธิดาองค์เล็ก ของกษัตริย์แห่งอาณาจักร ชิงหลิงนะครับ ซึ่งปกครองโดยพระเจ้า เมี่ยงจวงกับพระนาง เซี่ยวหลิน หรือพระนาง เป๋าเต๋อนะครับ ซึ่งมี พระพี่นางสองพระองค์นะครับ เจ้าแม่กวนอิมนี้ก็ เป็นพระโพธิสัตว์นะครับในพระพุทธศาสนา ฝ่ายมหายานนะครับ เป็นองค์เดียวกับ พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์นะครับ เป็นองค์เดียวกันครับ ซึ่งมีต้นกำเนิด ในพระสูตรมหายานในอินเดียนะครับ ในพุทธประวัติ และได้ผสมผสานความเชื่อพื้น พื้นเมืองดั้งเดิมนะครับของคนจีนนะครับในตำนาน พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ มาในภาคของสตรีนะครับ มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวของ ผู้ที่ ศรัทธานะครับ ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ผู้ที่มีปัญหา เรื่องต่างๆนะครับให้มาช่วยเหลือก็จะมากราบไหว้นะครับเพื่อความสบายใจนะครับ ก็มาขอโชคขอลาภขอพรในในเรื่องต่างๆนะครับเพื่อให้สบายใจนะครับ มหาโพธิสัตว์กวนอิมนะครับคนไทยก็ให้ความนับถือเป็นจำนวนมากนะครับ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับก็ เป็นชาติสุดท้ายนะครับที่ลงมาเป็นมนุษย์นะครับ แต่เดิมเป็นเทพธิดา จุติมาเป็นโลกมนุษย์ แต่ก่อนก็เป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งนะครับ ก็ มี มีผู้คนนับถือมากมายมากราบไหว้นะครับ เพื่อขอพรเพื่อ ความเป็นสิริมงคลนะครับ ก็มีอยู่หลายๆที่นะครับ ประดิษฐานอยู่หลายๆที่แล้วก็ที่วัดธรรมมงคลนี้ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีเจ้าแม่กวนอิม ประดิษฐานอยู่ และซึ่งที่พิเศษมากกว่านั้นนะครับ แกะสลักด้วยหินหยกนะครับ หินหยกที่มีมูลค่ามหาศาลนะครับอยู่ที่ นำมาจากแคนาดานะครับ ถือว่าเป็นเทพเจ้าอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น เป็นประวัติย่อๆนะครับ ที่ ท่านประสูติเมื่อ สิบเก้า เดือนยี่นะครับของของจีนนะครับ ก็แบ่งเป็นของศาสนาพุทธนะครับศาสนาพุทธ แล้วก็ศาสนาเต๋านะครับ ศาสนาพุทธก็ ชื่อเจ้าแม่กวนอิมนะครับศาสนาเต๋า ก็ ชื่อหาง เต้าหยงนะ ก็เป็นประวัติโดยย่อนะครับ เราก็มาชมความ สวยงามนะครับ ชมบารมี ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็ซึ่งเป็นปางหนึ่งของพระพุทธเจ้านะครับ ลงมา โปรดนะครับ ช่วยเหลือ เรื่องทุกข์ให้แก่มวลมนุษย์นะครับ ก็เป็นที่ เคารพเลื่อมใสนะครับ มากราบไหว้เป็นสิริมงคล ท่านใดมีโอกาสมาเที่ยววัดธรรมมงคลก็มา กราบไหว้กันได้นะครับ เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมได้มากราบไหว้นะครับแล้วก็ นำมา ให้ ให้พี่น้องชมกันนะครับ ก็ช่วยกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง ติดตามไว้นะครับจะได้มีคลิปดีๆมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอ ชมพาชมแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ